ดีทุกคน ทุกคน มื้อนี้น้ำลดแล้วนะ นี่เลยทุกคน เดี๋ยวน้องออนจะพาชมหมู่บ้านของน้องออนที่น้องออนอยู่นะทุกคน ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ไปรับชมรับฟังกันเลย ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องออนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องออนทำคลิปต่อๆไปจ้าทุกคน โอเค ไปกันเลยทุกคน หูเอื้อยแพรวาไปแล้วนะ นี่ ไปแล้ว <laughs> อากาศดีมากๆเลย ใส่เสื้อแขนยาวมานะมื้อนี้ เนื่องจากว่าที่ใส่เสื้อแขนยาวเนาะ เนื่องจากว่า <coughs> มันเร็ว มันลม มันเย็นมากๆเลยนะ ชวนมันไปตลาด ปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านก่อนเนาะ จั่งสิไปตลาดนะทุกคน เนาะทุกคน ป๊าด ลมเย็นมากๆเลยอะ กล้องก็สิสั่นแหน่เด้อ ต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะ เฮ้ย หนาว หนาวมากๆเลย หนาวจุดๆไปเลยทุกคน เอื้อยเอิ้นแล้วทุกคน เอื้อยบอกว่าไปไวๆ เอื้อยว่า เอื้อยบอกว่าไปไวๆ ท่าอยู่นี่ <laughs> โอ้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้บ่ได้มาเลยว่ามันท่วมส่ำใดนะ โอ้ น้ำท่วมเด้อ โอ้ โอ้ โอ้ย ลื่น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  ปั่นชมหมู่บ้านที่น้องออนอยู่นะ เอาตรงๆบ่เคยปั่นชมจักเทื่อแบบปั่นเองนะทุกคน ส่วนมากมีแต่พา พาแบบ พาน้องๆมาปั่นเล่นแถวนี้เนาะ โอ้ นี่น้ำมันลด เริ่มลดแห้งแล้ว ปกติอะน้องออนบ่ได้มาเลยได้คนเดียว แบบบ่ได้มาเนาะ นี่แหละเอื้อยแพรอยู่นี่ เอื้อยแพรก็มาอยู่เฮิงแล้วเนาะ ก็เลยพากันชวน แบบว่างๆก็เลยชวนกันมานะ มาปั่นรอบหมู่บ้านเล่นนะว่าหมู่บ้านเรามีหยังแหน่หยังประมาณนี้ คันว่ายามกลางคืนก็ย่างนิดๆหน่อยๆเนาะ บ่กล้าย่างหลายนะ มันดึก มันมืดพร้อมเนาะ มาเบิ่งน้ำ อีกอย่างก็มาพากันมาเบิ่งน้ำนำนะ เอื้อยแพรที่เขาเอาน่ะ อ๋อ เอาน้ำออกแม่นบ่ อ๋อ บ่น่าแหละเจ้านายว่าเอาน้ำออก ข้อยก็ว่าอยู่มันคือบกไวแท้ อ๋อ เขาเอาน้ำออกได้นี่นี่เองเนาะ กันแนว
หนึ่งเครื่องอยู่ตรงโน้น นี่
ตะเครื่องนะ
ก็มีสองเครื่อง
หนึ่ง
โอ้โห
อ่ะสองอยู่พุ่นเนาะ
สุดยอด
ป้า มันนาแล้วมันน้ำนึง
ไม่น่า
อืมกินมันแห้งเลยแพ่
รถ
ฟังพุ่นได้มีบ่
นี่ทุกคนเห็นไหมคะต้องขอชื่นชมโอ้โหสุดยอดเลยเห็นไหมเขาดูดไปตรงนู้นเลย
แป๊บเดียวอ่ะ มันอะไรจังบกไหวป่านนี้เนาะ เขาเอาน้ำออกใส่น้ำออกนี่เอง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาหลอกบอลหันเอง อ๋อฟังถ่ายหมู่บ้านนะทุกคนเขาเอาออก อ๋อฟังผุนก็มีนะทุกคนบนนะ อืม มี มีหยังมีของขายนะแม่นบ่ แบบไว้นั่งพักผ่อนเบิ่งน้ำนะนี่พอในนี่น้ำมัน น้ำมันอันนั้นหลายเนาะมันท่วมหลายในนี่ นี่ เอากระสอบทรายดันดันดันลงไป ก็นี่
ท่อ
แรงดันเหรอ
โอ้อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร ไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ทำให้น้ำหลดเนี่ย
บนน้ำมันดังรถไว้อ๋อก็สิมี เครื่องเครื่องเอียงเลยแพ้เครื่องสูบเครื่องอันนั้นดอกน้ำบ่
น่าจะใช่นะ โอ
อ๋อ้ ฟังพุ่น
ยอด
เอิ้งปั่นไปฟังพุ่นดู
ไปทางนี้เนาะ
มีมีกระสอบทรายนำ
โอ้สุดยอดทุกคน สุดยอดเลย
สามเครื่องเนาะแม่นบ่หนึ่งสองสาม
ทำไมน้ำถึงลด
นี่
โอ
อ้ายเปียกแฉะเบิด
้
กระสอบทรายนำ
บ้านเราเนาะมีเครื่องดูดน้ำแบบนี้คงจะสุดยอด
โอ้ยมันก็คักแล้วแหละ
ทำไมประเทศเรา เราไม่มี
<laughs> โอ้
นะในที่เมืองแต่ในบ้าน
อาจ อาจจะมีแต่ในในเมืองมั้ง
อาจจะมีที่ในเมือง
โอ้ในนี้คือสิท่วมหลายอ่ะ
เรา
พุ่นกระสอบทรายเขาเอาดันไว้
โอ้โหนี่ไงที่ เอฟ ซี เคยบอกว่าวิธีกั้นน้ำไม่ให้น้ำเข้า ด้วยการเอากระสอบทรายมาเรียง
อ๋อโอ้
เรียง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 นี่ไง
โอ้ยเรียงเป็นระเบียบคือหยังเลยแม่
โหเรียงเป็นระเบียบมากดูดูนะคะไม่ใช่เรียงชุลุยใช้ไล่นะ
นี่ เออ
เนี่ยเห็นนะ
เรียงเป็นระเบียบขนาดน่ะ
เออเนาะ
พุ่น
เขาทำแบบทำดีมากทำเนี้ยบมากเลยอ่ะ
เด้บกเรียบร้อยไปแล้ว
อืมเรียบร้อยนะต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่แล้วก็ทุกหน่วยงานนะคะ
เรียบร้อยจ้ะ แม่นมาซอย
นี่เลยจ้ะทุกคนทำให้หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านที่สวยๆเลย <laughs> ทำให้พวกเราได้ปั่นจักรยานเล่นได้นะทุกคนเนาะ
ไปปั่นไป
ไป
เต็มเลยทุกคน <coughs> อยู่ท้าย อยู่ท้ายหมู่บ้านนะบ่เคยเห็นนะจักเทื่อเพราะว่าบ่ได้ออกมานะเพราะว่าอยู่แต่บ้านเนาะก็นึกว่าก็น้องอ้อนะที่แรกก็นึกว่าในไสในไสมันก็ท่วมเบิดที่จริงอะท่วมแต่หมู่บ้านเจ้าของนะ <laughs> น้ำมันแบบคล้ายๆว่าหมู่บ้านของพวกน้องอ้อนอยู่หั่นมันต่ำเนาะนี่ก็ลื่นๆขนาด โอ้ขอยย้านมื่นโอ้ทางพี่น้ำก็เต็มเลยนะนี่ ยังยังยังมีน้ำอยู่นะทุกคนแถวนี้พอน้ำมันจังไหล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 มา นี่เลย อาจสิแบบมีพี่พี่รปภแล้วก็หลายๆหน่วยงานเขาซอยกันนะ มันจังแบบได้บกไหวบัดนี้โอ้ยแต่กลิ่นมันแห้งขนาดกลิ่นมันแห้งมากๆเลย ในฝั่งนี้แต่ก่อนมาออกกำลังกาย แต่ตอนนี้วังวังน้ำท่วมนะสงสัยแบบท่วมเบิดอะพุ่นลอยน้ำท่วมเต็มเลยอะอุ้ยฝั่งพุ่นก็มีนะทุกคนเดี๋ยวพาไปเบิ่งทุกคน ฝั่งพุ่นก็เห็นมีกระสอบทรายอยู่โอ้ต้นไม้จนบ่ยั้งเลยท่วม ฝั่งนี้มันเตี้ยนะทุกคน รถหยังรถลาหยังก็จอดบ่ได้นี่มีกระสอบทรายในนี้นำทุกคน กล้วยเก๋อยังถูกน้ำท่วมเนาะ พี่ฟังพี่ เขาแบบซอยดันบ่ให้อันนั้นกั้นท่อไว้เนาะผู้ฟังบนมีนกนำไหมทุกคน เขาเอิ้นนกกระยางขาวมั้งมีคนแบบซอยดันบ่ให้น้ำมันขึ้นมานี่ปาดเขาหือท่ออิหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยอะสุดยอดอะลีเนาะซอยๆกัน ทางแบบรปภทางผีคนสวนเนี่ยก็หลายๆคนหลายๆแบบทีมงานเนาะมาซอยอยู่ฝั่งนี้นะอยู่ในสโมสรนะคือบ่มีเลย นี่ฝั่งนี้บอนอ๋อเขาย้ายพอเขาย้ายมาไว้นี่แล้วมันสูงเนาะบ่เล่นบ่เล่นอันนั้น ชูบาสเนาะทุกคนบ่อนนี้ที่น้องอ้อนพาที่พาน้องๆมาเล่นในนี้แต่มันก็ท่วมเบิดเนาะบ่บ่กล้าพามาดอก มันท่วมมันยังเบิดแหละแถวนี้ สุดยอดมากจ้า โอ้ยฝั่งนี้ทุกคน พุ่นฝั่งนี้ แบบน้ำมันคือสิแบบอังแห้งแบบมันหลายแห้งในนี้เนาะพุ่น แบบต้นมะคอกมะคุงยังก็บ่เหลือเนาะกล้วยเก๋อหมู่นะเขาเฮ็ดเป็นสวนกล้วยนะแบบข้างหลังหมู่บ้านนี่ นี่เลย นี่ยังบ่นี่ว่านี่ยังบ่รอบหมู่บ้านนะทุกคนไอ้แพ้ก็บ่ไปรอบหมู่บ้านไอ้แพ้ พูนฟังพุ่นแล้วออกฟังพุ่นเลยนะ มามาสิพามา นี่พาไอ้แพ้เซิร์ฟนี่ นี่มาฟังพี่ฟังพี่ นี่ มาเลยมาเลย มาฟังนี่มามา ลองเบิ่งฟังนี่นะทุกคน อ๋อฮะ เขาทำความสะอาดหน้าบ้าน มันขึ้นเป็นตะไคร่น้ำเนาะทุกคนเขาก็เลยทำความสะอาดหน้าบ้านเพราะน้ำมันท่วมหลาย นี่ฝั่งนี้ยังมีอยู่นะทุกคน อ้ายเละเทะเบิดเลยอ่ะ เดี๋ยวสิพาเดี๋ยวสิพาไปทางลัดเดี๋ยวแพ่ เดี๋ยวพาเอ๋ยไปทางลัดนะทุกคน <laughs> จะเคยมาบ่แถวนี้เอ่ย ไม่เคยหรือ มาเดี๋ยวพาไปทางลัด โอ้ยหนาว ค่ะเดี๋ยวไปตลาด บ๊ายบาย
เล่นกับ
ฮะ
ให้พี่ออนเล่นก่อน
ให้พี่ออนเล่นอะไรอ่ะ ฮะ
ไม่ได้หนูหนูเบื่อไม่อยาก ผู้ชายเล่นเกม
โอ้พวกหนูก็เล่นกันทีสองคนนั่นไงมีตังค์นั่นไงอันนี้พ่อน้องน้องเอิญน้องบอกว่าอยากเล่นน้ำนะบอกว่า บ่ว่างเนาะปกติสิพาแบบน้องเอวามาวินเนาะพาแบบพามายางมายางนะทุกคนแต่ตอนนี้คือแบบบ่ได้ ทาเพิ่นอยู่นะทุกคน เพิ่นบ่มาจักเถื่อ <laughs> เพิ่นถาม น้องๆที่เคยเล่นนำกันเนาะเพิ่นถามว่าเอวามาวินไปไหนอย่างประมาณนี้นะทุกคนก็เลยบอกว่าเออบ่ว่างยังแบบ ไปบ้านตากับยายเนาะเดี๋ยวว่างๆจะมาเล่นน้ำเดี๋ยวน้ำลดแล้วจะมาเล่นน้ำเพิ่นว่าน้ำลดแล้วนะพี่ออน <laughs> เหงาเนาะน้องๆก็เหงาๆที่เฮาเคยเล่นนำกันนะทุกคนน้องผู้หญิงนี่แหละเนาะเคยเล่นแบบเฮฮาปาร์ตี้แบบคล้ายๆว่าเป็นแก๊งเลยนะ แบบ เวลายามมื้อแลงหยังนัดกัน ไปเล่นหันเล่นนี้อิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเล่นเล่นเกมเล่นหยังเด็กๆแบบเด็กๆเขามักเนาะ เขามักเป็นทีมเป็นแก๊งเลยอะ เป็นแก๊งแบบเป็นหมู่เลยอะ <laughs> ผู้หญิงผู้ชายมีเบิดเนาะที่แบบเฮาเคยเล่นนำกันนะบอกเลย
หนาวอ่ะ
ไปะ เศร้าหนาวแล้วค่อย ไปเลยทุกคน <laughs> เอื่อยหนาวนะทุกคนบอกเลยไปฝั่งนี้นะ เลี้ยวตรงนี้ หมดแล้วที่ตอนนี้ก็สิไป เลี้ยวไปฝั่งโน้น มันมีซอยอยู่ฝั่งโน้นนะ และก็ออกไปป้อมยามเลย ง่วงนอนเลยหิว เอื่อยบอกว่าจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนแซ่บแซ่บเอื่อยวะ โอ้ส้มคำส้มแบบส้มคำลำลือเพิ่นบอกว่าเนาะเพิ่นชวนไปกินแต่ตอนกลางวันพุ่นล่ะแต่บอกว่าบ่ว่างเนาะก็เลยแบบพากันกินข้าวโพดกินมะม่วงอิหยังไปบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะนี่บอกเลยห่างท้องสิไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่เลี้ยวตัวนี้ติล่ะไปไสล่ะนะซอยสุดนั่นมันซอยสุดเจ๊มันมันไปบ่ได้ ทุกคนบอกว่าไปบ่ได้ไปเด้งๆเลย เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมานะบอกเลย ไปไสแล้วนะ บอกให้กลับมาบ่กลับมาพามาแล้วทุกคนมาแล้วบ่ทันกะเคยไปเนาะเคยไปเล่นบ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องๆนี่แหละไปเล่นอยู่ฝั่งพุ่นมาแล้ว ไปผิดทาง มาแล้วอ้อยนี่ อ่าซอยตันก็บอกอยู่ซอยตัน นี่เลย
ตรงนั้นหมู่บ้านโบราณมาก
ตรงไหน
ที่เราไป
ที่เราไปหมู่บ้านโบราณว่าซ่านทุกคน โอเคนะทุกคน เดี๋ยว นี่ทุกคน เบิ่งรถน้ำใดไปกับ <laughs> เอื่อยงงงๆ <laughs> พี่ยามเขาบอกให้ไปเลยกันเขาจอดนะเขาคือให้ไป
อ้าวเหรอ
อาแม่แล้ว
ทำไมกล้องคุณมันสว่างไสวจัง
<laughs> คนมันสวย <laughs> บ่ดอกอาจจะแบบบรรยากาศได้เนาะ
เออ
โอเคนะทุกคนจังไดน้องออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อคลิปที่ไปเบิงเที่ยวชมหมู่บ้านเนาะแล้วก็ไปเบิงสถานที่ต่างๆนะทุกคนถ้าผิดพลาดประการใดน้องออนก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้าทุกคนรอไปชมคลิปหน้าเนาะว่าสิพาบ้านน้องออนจะพาไปไสเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและคอยเป็นกำลังใจให้น้องออนเด้อจ้าไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย